อาอหลเห็นยังอยู่นาะนันเจ้าทูหาคอยนัน่นคอยยันตอนคอยอนันลงไปตึกปลาอยู่ในน้องฮะว่าลมสาวเออผู้เช่าก็มาอยู่มันนี่มาหาคอยนึลงลมเถิงลมถึงเช้าเห็นบ่คอย ข่อยเทียงกันกับผู้ชาวเห็นบ่เห็นบ่ข่อยเทียงกันกับผู้เช่ากระถึกอยู่นั่นมาแล้วเจ้าเจ้าเปิดเบิ่งเด้อุข่อยเทียงกับผู้ชาวเด้อเอาเขาเเวาลินกันนี่แหละเฮ้ยเนาะจักเอาบ่เอาแหละคอนคอนเอานั่นชิเมนเอาเจ้าผู้แล็บเอาดอกอันนี้นั่น